เขาบอกมันกันน้ำได้ทุกคนนี่ลองให้ดูเลย เขาบอกกันน้ำลึกถึง 2 เมตรนะนี่ก็ลองจุ่มในแก้วให้ดูสบายนี่กันได้แน่นอน ตัวนี้คือไฟฉายตัวเล็กจากแบรนด์ wuben รุ่น E7 นะทุกคนเป็นไฟฉายขนาดเล็ก สามารถชาร์จ USB ได้ Type C แบบนี้ในเซ็ตเขาจะมีสายมาให้นะ เวลาใช้งานก็กดแค่ปุ่มนี้ปุ่มเดียว โหมดแรกจะเป็นโหมดไฟที่เบาที่สุด ตัวนี้ปรับได้ 3 step นะทุกคน อันนี้โหมดเบาที่สุดกดค้างแป๊บหนึ่ง step ที่ 2 ก็คือประมาณนี้ความแรงของไฟอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็คือเป็นความแรงระดับที่ 3 ประมาณนี้เลย แล้วก็กดอีกทีจะเป็นปิด แต่ถ้ากด double click 2ครั้งก็คือจะเป็นโหมดเทอร์โบคือไฟแบบแรงที่สุดของตัวนี้เลย แต่มันจะใช้งานได้ประมาณ 45 นาทีนะทุกคน ผมถามเข้ามามันใช้งานได้ประมาณ 45 นาที แล้วก็ไฟฉายต้องบอกก่อนว่ามันจะมีความร้อนนิดหนึ่งนะ บอกตามตรงมันจะมีความร้อน แล้วก็กดอีกทีหนึ่งจะเป็นปิด ถ้ากด 3 ครั้งก็จะเป็นไฟฉุกเฉินแบบนี้เลย เป็นโหมดไฟฉุกเฉินนะแบบไว้ขอความช่วยเหลือหรืออะไรประมาณนี้ ตัวไฟฉายเป็นอลูมิเนียมทั้งตัวเลยนะ แล้วก็จะมีตัวนี่ตัวคลิปหนีบ เอาไว้ติดกับคอเสื้อหรือติดกับอะไรก็ได้เวลาใช้งานแบบไม่ต้องถือ แล้วก็เอาตัวนี้เกี่ยวเข้าไป ส่วนตัวด้านท้ายตัวนี้จะเป็นแม่เหล็ก สามารถติดได้กับที่อะไรที่เป็นเหล็กติดได้หมดเลย แล้วก็ใช้งานง่ายมากๆ สะดวก ไฟ LED จะเป็น 2 เม็ดแบบนี้นะ ใครที่สนใจสามารถไปกดตะกร้าเหลืองด้านล่างได้เลย